สวัสดีไรเดอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่าอีกแล้วนะครับสำหรับไรเดอร์ที่เข้าไปวิ่งในเมืองนะครับ ก็ถ้าเป็นคนเก่าๆอาจจะรู้นะครับ ถ้าเป็นคนใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่ามันมีออเดอร์แบบนี้ด้วยออเดอร์ที่ผมจะมาเล่าวันนี้ก็คือออเดอร์ที่เป็นออเดอร์ที่ปักปลายทาง คือที่เราต้องไปส่งอยู่ที่ตึกที่มีชื่อว่าตึกเกสรนะครับ ตึกนี้จะอยู่ตรงสี่แยกเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็ออเดอร์เนี้ยที่ปักปลายทางอยู่ที่ตรงเนี้ยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นออเดอร์ที่มีปัญหา ก็คือผมจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้ผมมีออเดอร์ที่ต้องไปรับออเดอร์อยู่ที่ อยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์จำชื่อร้านไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีปลายทางให้ไปส่งที่ตึกเกสร ซึ่งตึกเนี้ยผมเคยมีปัญหากับออเดอร์มาประมาณ 2-3 ออเดอร์นะครับ ก็คือเป็นออเดอร์ที่เราต้องจ่ายเงินเครดิตตัดเครดิตหน้าร้าน แล้วก็ไปเก็บเงินสดกับลูกค้านะครับ แต่ก่อนไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการโทร confirm กับลูกค้านะครับ แต่อันนี้คือขอเตือนเลยนะครับ ถ้าเจอออเดอร์ตัดเครดิต ทุกออเดอร์ไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ไหนนะครับ ที่ตัดเครดิตจากกระเป๋าตังค์ของเราเนี่ย ทุกครั้งให้โทรหาลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยยืนยันออเดอร์นะ confirm ออเดอร์นะ เพื่อที่เราเวลามีปัญหาเนี่ยจะได้เอาตรงนี้ไปยืนยันกับ call center นะครับ ว่าเราเนี่ยได้ทำการโทรยืนยันกับลูกค้าแล้วนะครับ หรือไม่ก็แชทก็ได้นะครับ แชทจะสามารถบันทึกเก็บเป็นรูปเป็นหลักฐานส่งให้ call center ได้นะครับ เผื่อมีปัญหาอะไรเนี่ย พอเราไปรับอาหารแล้ว พอไปส่งลูกค้าเนี่ย ดันไม่เจอลูกค้านะครับ หรือออเดอร์มีปัญหาเนี่ย เราจะได้มีหลักฐานนะครับ ว่าลูกค้าปลายทางเนี่ยยืนยันกับเราแล้วนะครับ ว่าออเดอร์เนี่ยรับจริงสั่งจริงนะครับ เราจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าเป็นออเดอร์ที่ตัดเครดิตนะเดี๋ยวเข้าเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็ คือผมต้องไปรับออเดอร์ที่ เซ็นทรัลเวิลด์เพื่อที่ไปส่ง ตรงตึกเกสรนะครับ แล้วทีเนี้ยผมมีปัญหากับที่นี่บ่อยมาก ก็โอเค พอที่เนี่ยแหละทำให้ผมต้องโทร confirm ออเดอร์ทุกครั้งทุกออเดอร์นะครับ ที่เป็นออเดอร์ตัดเครดิตของเรา มันก็เป็นข้อดีที่ทำให้เราปฏิบัติตามกฎของ Line Man นะครับ เผื่อมีปัญหาจะได้แก้ไขได้นะครับ แล้วทีเนี้ยผมได้โทรหาลูกค้าใช่ไหม ลูกค้าก็บอกสวนมาเลยนะครับ เพราะ ทำไมออเดอร์ของพี่มันไปโผล่ที่นั่นน่ะ ทั้งๆที่พี่ไม่ได้อยู่ในเมืองเลยนะ แล้วเขาก็ตัดสายไปเลยนะฮะ แล้วผมก็ทำการแชทไปหาลูกค้านะครับว่า ออเดอร์เนี้ยลูกค้าจะทำการยกเลิกไหม ลูกค้าก็ตอบกลับมาว่าค่ะ ก็ประมาณว่าต้องการยกเลิกนะครับ ออเดอร์เนี้ย ก็สรุปทำการยกเลิกนะครับ ก็พอลูกค้าตอบมาค่ะ ผมก็ทำการแคปรูปนะครับ แล้วก็ตรงหมวด ยกเลิกออเดอร์เนี่ย เราสามารถเลือกหัวข้อได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดหัวข้อมันจะมีชื่อว่าลูกค้าไม่ต้องการ รับไม่ต้องการรอนะผมเลือกข้อนี้แล้วผมก็ทำการส่งรูปแชทไปให้กับในระบบนะครับหลังจากนั้นออเดอร์นี้ก็ถูกตัดออกไปเลยนะครับผมก็ไปวิ่งงานใหม่ก็กดงานใหม่นะครับก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าออเดอร์ที่เป็นออเดอร์ตัดเครดิตนะครับอย่างแรกเลยที่ไม่ควรมองข้ามนะครับควรทำก็คือแชทหรือไม่ก็โทรหาลูกค้านะครับว่าออเดอร์เนี้ยคุณยืนยันที่จะสั่งนะยืนยันที่จะรับนะเพราะว่าออเดอร์เนี้ยมันเป็นการหักเครดิตคือหักตังจากไรเดอร์จ่ายให้กับร้านไปก่อนแล้วเราค่อยไปเก็บเงินสดกับลูกค้านะครับถ้าเกิดเราไม่ทำการ โทรยืนยันหรือแชทยืนยันกับลูกค้าเนี่ยพอมันมีปัญหาขึ้นมาไม่ว่าลูกค้าจะไม่รับหาลูกค้าไม่เจอลูกค้าปิดเครื่องหรืออะไรต่างๆที่ทำให้เราไม่สามารถส่งอาหารให้ถึงมือลูกค้าได้เนี่ย call center เขาจะบอกว่าคุณไม่ทำตาม ขั้นตอนที่ถูกต้องนะคุณไม่ได้แชทคุณไม่ได้โทรหาลูกค้าเพื่อยืนยันออเดอร์ยืนยันจุดส่งนะครับอันนี้ก็คืออย่ามองข้ามนะครับมันสำคัญจริงๆเพราะว่าเงินเครดิตเนี่ยก็คือเงินของเราเองก็คือเงินเนี้ยเราต้องจ่ายให้ร้านก่อนแล้วเราก็ไปเก็บกับลูกค้านะครับก็ฝากเตือนไรเดอร์ทุกคนนะครับถ้าเจอออเดอร์ที่ปักไปที่ตึกเกสรทาวเวอร์นะครับที่อยู่ตรงปทุมวันเนี่ยแนะนำว่าให้โทรหาลูกค้าเลยนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ผมเจอมาเนี่ยมีประมาณ3ออเดอร์แหละที่มีปัญหา2ออเดอร์ที่ผม ต้องรับผิดชอบเองนะครับหักเงินไปเรียบร้อยก็ มีครั้งหนึ่ง Amazon ยอดเกือบ400กว่าบาทก็ สรุปผมก็แจกจ่าย พ่อค้าแม่ค้าริมถนนไปนะครับให้เขาได้กินกาแฟดีๆบ้างนะครับก็กินไม่ไหวเพราะว่าออเดอร์นั้นประมาณ 7-8 แก้วนะครับก็นี่แหละครับแล้วก็อีกออเดอร์หนึ่งผมจำไม่ได้แล้วมันนานแล้วครับแล้วก็ล่าสุดที่ผมโดนก็คือออเดอร์ในเซ็นทรัลเวิลด์ไปส่งตึกเกสรดีนะที่ผมมีประวัติ มีประสบการณ์กับที่ตึกนี้นะครับก็เลยโทรหาลูกค้าก่อนเลยก็พอดีว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดจริงๆด้วยนะครับก็ ฝากไว้สำหรับไรเดอร์ที่เข้ามาในเมืองนะครับระวังออเดอร์ที่ปักปลายทางไปที่ตึกเกสรทาวเวอร์นะครับโทร confirm ให้เรียบร้อย บางที เป็นออเดอร์ที่ลูกค้า เพิ่งเคยใช้บริการครั้งแรกหรือไม่ก็เป็นออเดอร์ที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไอออเดอร์อเมซอนของผมอะรู้ไหมไปไหนไปที่ปากน้ำวิ่งจากมันให้ผมวิ่งจากปทุมวันไปปากน้ำออเดอร์นั้นค่าวิ่งประมาณ200กว่าบาทแต่ผมเลือกที่จะไม่ไปนะครับก็ทำให้ออเดอร์นั้นผมต้องรับผิดชอบเองนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับอย่าลืม confirm confirm โทร confirm แชท confirm เราจะได้มีหลักฐานนะครับเผื่อออเดอร์มีปัญหานะครับจะได้ บอก call center ว่าเราทำตามขั้นตอนที่บริษัทกำหนดแล้วโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม